สปอยหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์ ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บทที่สอง กระจกล่องหน สิบปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ลุกขึ้น ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ เสียงป้าเพทูเนียตะโกนดังลั่นบ้าน พร้อมตบประตูเสียงดัง ปลุกแฮร์รี่จากฝันขึ้นมาพบกับความเป็นจริง ระหว่างที่เขาพยายามลุกจากที่นอนในห้องใต้บันได เสียงป้าก็บ่นพึมพำไม่หยุด เพราะจะให้แฮร์รี่รีบตื่นขึ้นมาช่วยทำอาหารเช้า ต้อนรับวันเกิดของดัดลีลูกชาย เมื่อเขาแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆเก่าๆ ที่ถูกส่งต่อมาจากดัดลีเสร็จ เขาเดินตามทางไปที่ห้องครัว บนโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยของขวัญกองใหญ่ ดัดลีเป็นเด็กอ้วนมาก ตัวใหญ่กว่าแฮร์รี่เกือบสี่เท่า แตกต่างกับแฮร์รี่ที่มีใบหน้าผอม หัวเขาโปน ผมดำ ตาสีเขียว สวมแว่นตากลมที่มีเทปใสแปะเพราะชอบโดนดัดลีต่อยที่จมูกอยู่เป็นประจำ สิ่งเดียวที่เขาชอบบนตัวเองก็คือรอยแผลเป็นจางๆรูปสายฟ้าที่หน้าผาก ซึ่งเขามีมันตั้งแต่จำความได้ เขาเคยถามป้าว่า แผลนี้ได้มายังไง ป้าบอกว่าได้มาตอนรถชนที่ทำให้พ่อแม่ของเขาตาย เขาจึงเชื่อว่าอย่างนั้น เพราะโดนดุตลอดว่าอย่าถามอะไรอีก ในระหว่างที่แฮร์รี่ทอดไข่และเบคอน ลุงเวอร์นอนนั่งอยู่ที่โต๊ะ และดัดลีเดินเข้ามาพอดี พร้อมเสียงโวยวาย ว่าของขวัญที่มีมีแค่สามสิบหกชิ้น น้อยกว่าปีที่แล้วตั้งสองชิ้น เพทูเนียรีบปลอบลูกชายก่อนที่เขาจะโมโหคว่ำโต๊ะ ว่ามีของขวัญอีกชิ้นหนึ่งที่เขาลืมนับไป และเดี๋ยวระหว่างทางที่ไปเที่ยวจะซื้อเพิ่มให้อีกสองชิ้น จึงทำให้เขาสงบลง สักพักก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น จากมิสซิสฟิกหญิงชราสติไม่ดีที่อยู่แถวแถวบ้าน แจ้งข่าวว่าขาหัก ทำให้ไม่สามารถดูแลแฮร์รี่ได้ ในระหว่างที่จะพาดัดลีลูกชายและเพื่อนสนิทของเขาออกไปเที่ยวฉลองวันเกิด แฮร์รี่ได้ยินก็ดีใจมาก เพราะอยากไปเที่ยวด้วย แต่ชอบโดนไปฝากไว้ที่บ้านหญิงชราทุกครั้งไป ในระหว่างที่สองสามีภรรยาเถียงกันว่าจะเอาเขาไปฝากไว้ที่ไหนดี เพิร์ธเพื่อนของดัดลีพร้อมแม่ของเขาก็มาถึงพอดี ทำให้เขาทั้งสองต้องยอมจำนนพาแฮร์รี่ไปด้วย ก่อนออกจากบ้านลุงเวอร์นอนขู่แฮร์รี่ ฉันเตือนแกไว้ก่อนนะ ถ้าเล่นตลกอะไรอีกแล้วก็ แกไม่ได้ออกมาจากห้องใต้ดินจนกว่าจะคริสต์มาสแน่ แฮร์รี่รับปากแต่โดยดี วันนี้เป็นวันเสาร์ แดดจ้าสว่างไสว แฮร์รี่ดีใจมาก วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้ เป็นการไปสวนสัตว์ครั้งแรกในชีวิต พอไปถึงลุงเวอร์นอนและป้าเพทูเนียก็ซื้อไอติมให้เด็กๆ กินระหว่างเดินดูสัตว์ต่างๆ เช้านี้ก็ดูจะราบรื่นปกติดีทุกอย่าง จนกระทั่งหลังอาหารกลางวัน พวกเขาได้เข้าไปที่โซนสัตว์เลื้อยคลาน ในนั้นมีสัตว์เลื้อยคลานมากมาย ดัดลีย์และเพิร์ธตรงไปหางูตัวที่ใหญ่ที่สุด แต่มันดันหลับอยู่ ดัดลีย์ยืนเคาะกระจกป๊อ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 ก และบอกพ่อของเขาว่าทำให้มันขยับหน่อยสิ ลุงเวอร์นอนก็เคาะกระจกซ้ำ ป๊อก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  เพื่อปลุกมัน แต่ก็ไม่ขยับ ดัดลีย์อารมณ์เสียจึงเดินจากไป แฮร์รี่เข้าไปยืนดูงูหน้ากระจกแทน เขายืนอยู่เงียบๆสักพักและงูก็ยกหัวขึ้น พร้อมหลิ่วตาให้เขา แฮร์รี่มองซ้ายขวาว่ามีใครมองเขาไหม แล้วก็หลิ่วตาตอบ งูขยับหัวไปทางลุงเวอร์นอน เหมือนพยายามส่งภาษาบอกว่าเจอเมื่อกี้อย่างเป็นประจำ แฮร์รี่บอกฉันรู้ คงน่ารำคาญมาก แล้วนายมาจากไหนล่ะ งูดีดหางไปทางป้ายเล็กๆที่ติดกับกระจก มันเขียนว่างูเหลือมบราซิล แล้วที่นั่นดีไหม แฮร์รี่ถามต่อ งูดีดหางไปยังป้ายข้างๆ งูตัวนี้เกิดจากการผสมพันธุ์ในสวนสัตว์แห่งนี้ อ๋อ นายไม่เคยไปที่บราซิลนั้นสิ งูสั่นหัว และในระหว่างที่แฮร์รี่กำลังคุยกับงูอยู่นั้น ก็มีเสียงตะโกนขึ้น ดัดลีย์ คุณเดอร์สลีย์ มาดูงูเร็วเข้า เมื่อดัดลีย์ได้ยินเพื่อนบอกก็รีบวิ่งอุ้ยอ้ายมาที่หน้ากระจก และต่อยแฮร์รี่ที่สีข้างจนล้มลงกับพื้น เพียงชั่วพริบตา ดัดลีย์และเพิร์ธที่ยืนเกาะกระจกสะดุ้งกระโดดถอยหลัง พร้อมร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ แฮร์รี่นั่งอ้าปากค้างเช่นกัน เพราะกระจกหน้าตู้หายไปราวกับล่องหน และงูตัวใหญ่เลื้อยออกมาจากตู้ และเลื้อยผ่านแฮร์รี่ แฮร์รี่สาบานได้ว่าเขาได้ยินเสียงฟ่อๆของงูพูดว่า บราซิล ฉันมาแล้ว ขอบใจนะเพื่อน ผู้คนต่างพากันกรีดร้องด้วยความตกใจแทบสิ้นสติ โดยเฉพาะดัดลีย์และเพิร์ธ ทั้งสองตกใจจนพูดไม่รู้เรื่อง ดัดลีย์โวยวายว่ามันจะกัดขาเขาขาด ส่วนเพิร์ธก็บอกว่างูจะพยายามรัดเขาให้ตาย จนผอ.สวนสัตว์ต้องชงชาหวานๆให้ป้าเพทูเนียพร้อมคำขอโทษชุดใหญ่ แต่ที่แย่ที่สุดคือเพิร์ธบอกกับลุงเวอร์นอนว่า ตอนนั้นแฮร์รี่กำลังพูดกับมันใช่ไหมแฮร์รี่ ลุงเวอร์นอนเก็บความโกรธไว้ จนเพิร์ธกลับบ้านไป ลุงเวอร์นอนระเบิดความโกรธออกมา ไป ห้องใต้บันได อยู่ในนั้นไม่ต้องกินข้าว ก่อนจะหมดแรงล้มลงตัวเบาะนวม จนป้าเพทูเนียต้องรีบเอาบารันดีแก้วใหญ่มาให้เลยทีเดียว แฮร์รี่อยู่กับบ้านนี้มาเกือบสิบปี เป็นสิบปีแห่งความทุกข์ เขารู้แต่เพียงว่าพ่อแม่ตายเพราะรถชน แต่ไม่เคยเห็นรูปเลย ในบ้านนี้ไม่มีรูปของพ่อแม่เขาสักใบเดียว และเขาก็จำเหตุการณ์นั้นไม่ได้ มีเพียงความทรงจำลางๆว่า เกิดแสงสว่างวาบ สีเขียว และความรู้สึกปวดแสบร้อนที่หน้าผาก แต่ไม่รู้เลยว่าภาพจำนี้มาจากไหน เขาได้แต่เพียงหวังว่าจะมีญาติคนอื่นเหลืออยู่ และมารับเขาไปจากบ้านนี้ แต่ก็ไม่เคยมีเลย แถมซ้ำที่โรงเรียนก็ไม่มีเพื่อนอีก เพราะว่าพรรคพวกของดัดลีย์ไม่ชอบเขา ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับเด็กผู้ชายใส่เสื้อผ้าเก่าๆ หลวมๆ โทรมๆ และแถมเป็นศัตรูกับดัดลีย์หรอก จริงไหม?